มากน้อยแต่ว่ามันหวานได้ล่ะ เก็บมะติ้งต๊บค่ะคุณผู้ชม เก็บมะติ้งต๊บพุ่นน่ะพุ่นพุ่นเอาคู่ไปใส่ เด้อสิให้เบิ่งเด้อ สิให้เบิ่งสิให้เบิ่งนะมันเกิดเองนะนี่คุณผู้ชมมันมากับปุ๋ยอันนั้นนะ ปุ๋ยคอกขี้โง่ขี้ควายนั่นเอามาใส่ผักปีกายนี่ วันนี้เพิ่นเลยเกิดขึ้นมาวันนี้เอามาซิมเบิ่งหวานหวานได้ล่ะนี่ หวานกว่าไอ้ที่เขาไปซื้อที่เป็นกล้องๆที่เขาขายอยู่ในตามตลาดนะนะ อันเดียวกันเลยนี่ นี่ แต่ว่าอันนั้นบ่หวานเคยซื้อมากินแล้วแพงกับแพงบ่หวานเลย อันนี้หวานหวานไหม หวานไม่มีขืนเลยอันนั้นมันจะขืนขืนไงไม่รู้ เห็นเขาซื้อก็เหอะซื้อกับเขาแพงแพงกล่องนึงนะ เนี่ยอันนี้ไม่ต้องซื้อเลยนี่สุกละผู้ สุกแล้วเอากระป๋องมาใส่
กูดเบอร์รี่
อะไรนะ
กูดเบอร์รี่
กูดเบอรี่เพิ่นว่าซื้อว่ากูดเบอรี่ ใส่เย็บเย็บมากินโซ่อันนึงดู ให้คุณผู้ชมเบิ่งดู
ลงมาเหลืองๆ
ไม่เอาหน่อยเหลืองๆแต่บ่เอาหน่อยเขียวบ่เอา
เหรอ
เอาเหลืองๆผู้
ส้มแล้วแซ่บแล้ว
บ่ส้มเอาหวาน ก้อนสุกมันสีส้ม
แก่หมดเลยนี่
อันเดทั้งเทิงนะโหมดภูมิเทิงนะเอาง่ายๆนะ
ทั้งหมดมันได้ไปลงกันทีมเด้อ ของมีประโยชน์ได้นี่
แพงน้ำคุณผู้ชมเคยไปซื้อมากินเห็นมันน้อยใหญ่เป็นตาแซ่บ
ของธรรมชาติ
อันนี้เพิ่นเกิดเองเขาบ่ได้ปลูกเลยไหม มาน้ำอันนั้นละมูลวัวมูลควายน่ะนะมูลวัวน่ะ มูลวัวขี้หมูน้ำขี้หมูขี้ควายเอามาใส่ผักแปลงผักเก้านะแต่มองนี่นี่
ของโบราณดึกดำบรรพ์
นี่แปลงผัก แปลงผักมองนี่ปลูกคู่ปี เดี๋ยวก็จะลงอีกแล้วนี่ เดี๋ยวจะลงแปลงผักแล้วเดือนตุลาก่อน ให้ฝนซาซาก่อน แถวบ้าน แถวนี้เดือนตุลากับฝนก็เริ่มเบิดแล้วแต่ถ้าทางกรุงเทพนะฝนก็จะเริ่มเยอะเลยกรุงเทพนะน้ำท่วมตุลานะ ที่นี่ก็จะอากาศเย็นๆเริ่มหนาว นะเก็บโอ้ค่ะค่ะคุณผู้ชม กินให้เบิ่งก่อนเดี๋ยวเข้าหมก่อนฮ้อน นี่เด้ นี่เด้ น่ะหวานหวานละบ่ หวานแบบว่า หวานเปรี้ยวๆแซ่บอีหลีได้ เนี่ยเพิ่นเกิดเองเขาบ่ได้เอาพันธุ์ไว้ดอก มันจะมีเม็ดเล็กๆๆๆอยู่ในนี้นะ เม็ดเล็กๆๆอยู่ในนี้หลายเต็มเลยนี่ พอเพิ่นล่นลงไปนะ ฝนตกมาเพิ่นก็ขึ้นมาอีกนี่เขาบ่ต้องปลูกบ่ต้องเก็บพันธุ์เลยนี่ น่ะ เดี๋ยวกินให้เบิ่งอีกเด้อ หวานหวาน โอ้ยอยากให้กินน้ำเด้เนาะ พุ่นน่ะเร็วไปก็เห็นหน่วยเลิงๆพุ่นน่ะ พอละพอละบ่ต้องเอาหลายดอก พอละมันฮ้อน จะเก็บเอาไหมด้วยใกล้ยากง่ำใดก็จะเก็บเอา <laughs> ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ